ก่อนอื่นเราก็หั่นข่า หั่นข่าให้ นะครับพี่น้อง หั่นข่าให้ได้สักปริมาณหนึ่ง เพื่อสิเอาไปตำนะครับ อันนี้ก็คือข่าที่เราเลือกลำมันมา ลำก็สิลำบ่แก่บ่อ่อนจักหน่อยนะครับ โอเค สิ่งต่อไปที่ขาดบ่ได้ก็คือ หำบักมี่หรือ ลูกขนุน ลูกขนุนอ่อนนะครับ เราก็เลือกเอาหน่วยที่มันน้อยๆ ที่มันคิดว่าจะบ่ติดลูกที่มันมี เม็ดข้างในนะครับ มาเป็นวัตถุดิบ เพื่อจะตำลงไปในเมี่ยงข่าเฮานำคือกันนะครับ ลองมาเบิ่ง อันนี้คือได้มาสี่หน่วย ได้มาสี่หน่วย เราก็สิลองหั่นทีละหน่วยก่อนนะครับ แต่การหั่นก็บ่ต้องหั่นแบบหนานะครับ หั่นบางๆ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าสิได้ตำง่ายนะครับ เมี่ยงเฮาสิได้แหลกไว เฮาก็บ่ต้องเอาชิ้นหนามากมาย ก็สิใส่ปริมาณนี้จักหน่อยนะครับ สิ่งที่สิมาตำเมี่ยงนะครับ ตำเมี่ยงนี่เป็นอาหารว่าง อาหารว่างของคนอีสานเฮา แต่ว่าก็กินได้เบิดทุกภาคล่ะวะ อยู่ที่ว่าทางอื่นเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นก็ตำใส่ เอิ้นว่าหำบักมี่เนาะ ก็สิเป็นลูกขนุนอ่อนนี่แหละ ที่มันบ่เป็น มีเม็ดนะฮะ นี่ก็สิอยู่ประมาณนี้ เราอาจจะบ่ได้ใส่ทั้งเบิดตามที่เราเก็บมาเด้อพี่น้อง เราสิเอาใส่นิดหน่อย ตามปริมาณวัตถุดิบที่เราสิตำ เราตำ เราก็บ่ได้ตำหลายดอก ตำพอกินแซ่บๆ นี่แหละ บ่ได้กะเอาอิ่มนะฮะ ตำกินกัน อัน บ่ายๆ นะ เอาอันนี้เอาทิ้งซะ มันอันนี้ <coughs> มันสิมีรสฝาดเด้อพี่น้อง มันสิมีรสฝาด มันสิตัดกันกับแนวเฮ็ดที่มาตำรวมกัน คือ มื้อนี้สิตำใส่บักยมนะครับ หั่นแล้วสิเป็นจั่งซี้นะครับ เอา วัตถุดิบต่อไปคือบักยมนะครับ อันนี้ก็สำหรับตำ ตัดฝาด ตัดฝาดมันเถาะ อีกอันหนึ่งก็คือมะขามเปียก มะขามเปียกนะ อันนี้ก็สิเป็นมะขามเปียกที่ซื้อมานะครับ เป็นสำเร็จรูปมา เขาปั่นมา อันนี้ก็สิประมาณ แล้วเอาตำใส่นำ ในส่วนที่เป็นตำเมี่ยงนะครับ ตำเมี่ยงนี่เฮาสิตำใส่ นี่ฮะ พริกแห้ง ตำใส่พริกแห้ง เฮาสิบ่ใส่บักพริกสดเด้อพี่น้องเด้อ ตำเมี่ยงต้องใส่บักพริกแห้งเท่านั้น คันใส่บักพริกสดนี่มันจะมีกลิ่นของพริกนะครับ กลิ่นของพริกจะออกมาหลายโพดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกระบวนการตำเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่พริกลงไปก่อนนะพี่น้อง จักประมาณ เนี่ย ส่ำเนี่ยนะครับ ใส่พริกแล้ว ก็ใส่เกลือนิดหน่อย ตำ คันแนวจั่งซี้มันเค็มเร็วเด้อพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อเกลือ เนี่ย ใส่ประมาณพอส่ำนี้ ตำให้พริกมันแหลกลงไป แต่ว่าก็มีอีกสูตรหนึ่ง ใส่ยายชูลงไปนำจักหน่อยนะครับ เพื่อให้ตำง่ายนะครับ เราจั่งปรุงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตำเลย เนี่ย ตำพริกให้แหลก ให้แหลกก่อน ให้ละเอียดก่อนนะครับ ตำข่า บัดทีนี้เฮากะ โอ้ย ไอ สิเอาข่าลงไปตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย สิเอาข่านี่ลงไปตำก่อนนะฮะ ก็จะเอาข่าลงไปตำก่อน ก่อนที่จะตำอย่างอื่นนะครับ มันก็สิมั่วๆ ซั่วๆ กันเด้อพี่น้อง เพราะมันถ้วยเดียวกัน เอาข่าลงไปตำก่อน ตำให้มันแหลกเนาะ ตำให้มันแหลกซะก่อน เพราะว่าถ้าเราบ่ตำข่าแหลกนี่มันก็สิเป็น เขาเอิ้นว่าขี้คอนดอกเนาะ เอาเหยาะอยู่ ภาษาผู้เฒ่าเอิ้นว่าขี้คอนดอก แต่ว่าเราก็ต้องตำให้แหลกก่อน ก่อนที่สิตำอย่างอื่นลงไปนำ อีกอย่างหนึ่ง ตำข่านี่สิแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับปลาแดกนำเด้อพี่น้อง ปลาแดกที่สิตำนี่ต้องเป็นแดกตอน ปลาแดกบ้านๆ เฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันมีปลาแดกแบบนั้นบ่ ตะลำข่านี่ก็เผ็ดเด้อพี่น้อง พริกก็สิเผ็ด เห็นบ่ ก็สิเผ็ดจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็จั่งเอาบักมี่ที่เราฝานไว้นะครับ เทลงไป เนี่ย เทลงไปเลย ก็สิมีข่าอยู่นิดหน่อย แต่ว่าบ่เป็นหยัง เราก็ตำให้มันแหลกๆ เห็นบ่ นี่ข่าสาม ข่าสองลำมั้ง เอาข่าสองลำ ให้มันแหลก สิเมื่อยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้องใส่แรงตำนิดนึง ตำบักขนุน ลูกบักมี่นี่แหละ คือตำบักมี่นี่แหละ มันแหลกซะก่อน แนวฮ้อนก็บ่เที่ยงอยู่เดี๋ยวนี้ ซึ่งตอไม้ แบบบ้านๆ อยู่นั่นอยู่ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เฮากะสิเอายม นะครับ ลงมาตำเติมเนาะ ยมลงมาตำเติม บักยมอยู่บ้านบ้านสวนเฮานี่ล่ะ ใส่พอประมาณนะ บักยมนี่มันสิเป็นน้ำพี่น้อง บักยมนี่มันสิเป็นน้ำ ระวังมันเข้าตาเด้อ ผู้ตำก็ได้ ก็สิเปรี้ยวจักหน่อย แต่ว่าเห็นเพิ่นตำอยู่ตลาด เพิ่นก็ใส่หลายอยู่แล้วนะ เนี่ยเห็นบ่ มันก็สิมีน้ำจั่วๆ จั่วๆ น้ำจักหน่อย ตำให้แหลกเลยเด้อพี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน เนี่ย นมมันก็สิจั่วจ้าจั่วจ้าจักหน่อย น้ำบักยมมันออกเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เติมมะขามเปียกลงไปนะครับ เอาจักเล็กน้อยนะฮะ ให้มันมีความเปรี้ยวของมะขาม มันจะได้มีรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวนัว เปรี้ยวแบบนัวๆ พี่น้อง ใส่มะขามจั่งซี้มันสิบ่เปรี้ยวจี๊ดเด้ มันสิเปรี้ยวนัวๆ ตำเข้ากันก่อน ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิตำ จ้ำกินกับข้าวจ้ะ สมัยแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เพิ่นก็สิตำเมี่ยงนี่ล่ะ กินข้าวเที่ยง เพราะว่าแต่กี้มันหาอยู่แนวกินยากเด้ ยามแล้ง ไปตึกน้ำตึกปลานี่ก็บ่ค่อยมี น้ำมันแห้งมันขอดลงเนาะ เอาถึงกระบวนการปรุงเด้อพี่น้อง อันดับแรก ยายสูต้องมาก่อน ใส่บ่หลายดอก ส่ำนี้ บ่พอโลนดอก อิหยังก็ได้เนาะพี่น้อง ปลาแดก บัดทีนี้เอาปลาแดกตอน ปลาแดกตอน ก่อนเด้อ เปิดกระปุกฝา ไฟตกพี่น้อง กระปุก เอากระปุกปลาแดกออกมาเปิดก่อนว่าปลาแดก ว่าจะใส่ปลาแดกปลาอะไรดี แต่ว่าหอมตวนๆ เด้อพี่น้อง หอมปลาแดก สิใส่ปลาแดกปลา กะดี ปลากะดี ปลากะดีก็คือปลากระเด้งนะพี่น้อง นี่ปลาร้า ใส่ลงไป เติมน้ำปลาร้านิดหน่อย ตวงหนึ่ง หอมพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว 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 แล้วต่อไปก็น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลา ปลาแดก ปลาร้า ใส่น้ำปลา ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันเค็ม ทีนี้ก็ทำการ ใส่กัน อีกวัตถุดิบหนึ่งที่ขาดบ่ได้คือบักเขือคืนพี่น้อง นี่คือบักเขือคืน เก็บมาจากต้นสดๆ เลยเด้นี่ มันสิซอยตัดความเผ็ดความเค็มอิหยังของมันอะ ตามภาษาที่โบราณเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวจะข้าวกันเด้อ ใส่เกลือ เฮ็ดจั่งซี้ ตำใส่เขือคืนเพิ่นว่า จั่งตัดฝาดตัดเปรี้ยวได้ โอเค ใส่อีกสักสองลูกเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเบิ่งเป็นตากิน เวลาเราไปกินมันสิยำถืก เขือคืนมันจะมี เขาเอิ้นว่า texture ว่าซั่นว่าภาษาอังกฤษ มี texture อีกลูกหนึ่ง ใส่อีกลูกหนึ่ง ใส่อีกลูกหนึ่ง ให้มันเข้ารสเข้าชาติ เสียวมีดบาดมือเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่เฮ็ดให้บาดดอกว่า นี่ก็ทำการ ยั่วเลย ยั่ว โอ้ย พี่น้องจั่งมาเบิ่งตอนมันสำเร็จแล้วเด้อ เนี่ยพี่น้อง สำเร็จแล้ว ตำเมี่ยงข่า ใส่ลูกขนุนอ่อนหรือหำบะหมี่นะพี่น้องนะ ลองดูนะ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ นี่นะครับ อ่ะ มาพี่น้อง มากินนำกัน สำเร็จแล้ว นี่ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวเผ็ดนะครับ เปรี้ยวเผ็ดนัว สามรสเลย อาหารว่างสำหรับซุมผู้เฒ่าอยู่เฮือนบ่มีเวียกนะครับ อ่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยง น่าอร่อย น่าอร่อย สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ตำเมี่ยงอร่อยๆ สวัสดีครับ